ยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับของขวัญสุดพิเศษเป็น Power Solar ตัวนี้นะครับ สำหรับ Power Bank ตัว Solar Cell ตัวนี้นะครับมีฟีเจอร์การทำงานที่ค่อนข้างจะหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จโดยการวางรับแสงแดดเข้ามานะครับก็สามารถที่จะชาร์จไฟกลับเข้าไปที่ตัว Power Bank ตัวนี้ได้ด้วยนะครับและอีกอย่างนะครับยังมีหน้าจอที่สามารถบอกปริมาณของแบตเตอรี่ได้ด้วยอีกอย่างครับเขายังมีไฟฉายนะครับในกรณีกลางคืนครับก็สามารถที่จะเปิดไฟฉายนะครับส่องสว่างให้เราได้ด้วยครับ และสุดท้ายยังมีตัวสายชาร์จมาให้ในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นโดยที่ไม่ต้องไปหาสายชาร์จเลยครับ และอุปกรณ์ที่เราให้มานะครับก็จะมีตัว power bank นะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จในตัวตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับจะมีตัวช่องนะครับสามารถที่จะเสียบชาร์จแบตนะครับเข้าไปได้ถึงสองช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ในกรณีที่เราใช้สายชาร์จเสียบตรงนี้นะครับ และการรับไฟกลับเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะเสียบช่องที่เป็น ยู เอส บี Type C ตรงนี้ได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานตัว Power Bank Solar ตัวนี้นะครับอันดับแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่าโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับใช้หัวชาร์จเป็นรุ่นไหนนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยครับเราจะมีสายชาร์จมาให้นะครับก็ตรวจดูนะครับอย่างของเราเนี่ยใช้เป็นโทรศัพท์รุ่น iPhone ใช่ไหมครับก็เราสามารถที่จะใช้หัวชาร์จที่เป็นของ iPhone ได้เลยนะครับ อ่าครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นด้านที่เป็น ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับเราก็แค่เอา ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้ากับด้านตรงนี้นะครับซึ่งการจ่ายไฟทั้งสองช่องจะจ่ายไฟที่เท่ากันนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แอมป์ครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ชึบแล้วก็กดเปิดนะครับจะมีสวิตช์อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการเปิดการชาร์จเลยครับ ครับแล้ววิธีการชาร์จไฟกลับเข้าที่ตัว power bank นี้นะครับจะทำได้ด้วยกันสองวิธีนะครับวิธีแรกนะครับเราสามารถใช้สายชาร์จที่เป็นหัว Type C ด้านหลังนี้นะครับอ่าก็ดึงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็ตรงด้านบนนะครับเขาจะมีหัวที่เขียนว่า in นะครับเราจะใช้หัวที่เป็นตัว Type C ตรงนี้นะครับเสียบกลับเข้าไปตรงนี้นะครับส่วนอีกด้านเนี่ยจะเป็นหัวที่เป็น ยู เอส บี นะครับเราอาจจะใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับเป็นตัวเสียบนะครับ ในการ test อันนี้ผมอาจจะใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์อันนี้นะครับทดลองให้ดูนะครับ เมื่อเสียบกลับเข้าไปนะครับเขาจะมีไฟนะครับขึ้นมาวิ่งตรงนี้แล้วก็ปริมาณนะครับของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าอยู่ตรงช่วงไหนเนี่ยเขาจะกระพริบตรงนั้นนะครับ ให้แสดงให้เราเห็นนะครับ ครับและวิธีที่สองนะครับสามารถนะครับรับแสงอาทิตย์นะครับเข้าที่แผงโซลาร์เซลล์อันนี้นะครับจะเป็นการชาร์จไฟกลับเข้าไปที่ power bank นะครับอันนี้เราจะทดลองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสงที่เลียนแบบแสงอาทิตย์นะครับเวลาขณะที่เรานะครับรับแสงอาทิตย์เข้าไปนะครับจะมีไฟสีเขียวแสดงโชว์ขึ้นตรงนี้ให้เห็นด้วยนะครับ ครับและวิธีการดูปริมาณแบตเตอรี่คงเหลืออยู่ใน power bank ตัวนี้นะครับเราสามารถกดปุ่มตรงด้านข้างนี้นะครับไปหนึ่งครั้งนะครับเขาจะมีไฟสถานะแสดงโชว์นะครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับก็จะมีไฟแสดงโชว์ตามตัวเลขอันนั้นนะครับอ่าอย่างตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ power bank ตัวนี้ยังมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับจะมีไฟฉายนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับวิธีการใช้งานตัวไฟฉายนะครับจะมีปุ่มตรงนี้ก็กดค้างไว้นะครับ พอเวลาเรากดค้างไว้นะครับประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับก็จะมีไฟสว่างขึ้นมาตรงนี้นะครับใช้สองทางอะไรได้นะครับ แล้ววิธีการปิดนะครับทำได้สองวิธีนะครับก็คือกด double click สองครั้งก็ได้นะครับตึกๆจะเป็นการปิดหรือกดค้างไว้นะครับแบบนี้ก็จะเป็นการปิดได้เหมือนกันครับ และข้อควรระวังวิธีการใช้ตัว power bank อันนี้นะครับข้อแรกนะครับไม่แนะนำให้ทำตกหรือกระแทกแรงๆนะครับอาจจะทำให้แผงวงจรด้านในนั้นเกิดความเสียหายได้นะครับข้อสองครับตัวนี้ครับไม่ได้มีการกันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะวางให้ห่างจากสิ่งที่มีความชื้นหรือว่าโดนน้ำโดยตรงนะครับและข้อสุดท้ายนะครับในขณะที่เราวาง power bank นะครับรับแสงแดดนะครับไม่แนะนำให้ชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยในตัวนะครับเพราะอาจจะทำให้โทรศัพท์ร้อนได้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับเรามีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับถ้าท่านใดต้องการที่จะเคลมสินค้าหรือว่ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ